Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความที่ ชื่อว่า ten things smart people never share with anyone นะครับจาก Smart Crafts นะฮะบอกว่าคนที่ฉลาดฉลาดเนี่ยจะไม่บอก ทั้งหมดแล้วกันกับคนอื่นนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะอันที่หนึ่งนะฮะก็คือความเข้าใจหรือว่าความรู้ในประเด็นต่างๆ แบบหมดเปลือกนะครับเขาเรียกว่า full extended นะ full extend นะ คือเราก็สามารถเล่าได้แหละว่าเราทำอะไรได้บ้าง เก่งเรื่องอะไรบ้าง ถนัดเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่าทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะไม่ไม่ควรบอกนะครับเพราะว่า บางทีอ่ะมันอาจจะสร้างความคาดหวังที่สูงเกินไป บางทีเราคิดว่าเรารู้เยอะ ซึ่งอันนี้น่ากลัวมากก็คือเราคิดอาจจะคิดว่าเรารู้เยอะแต่จริงๆเรารู้ไม่เยอะ นะครับซึ่งก็ไม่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 เป็นสิ่งที่ดีทั้งทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็บอกไว้ให้น้อยไว้หน่อยดีกว่านะครับ ไม่เป็นอะไรนะโดยส่วนใหญ่แล้ว เรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานะทางการเงินครับอ๋อนี่ชัดเจนนะฮะไม่ควรแชร์เรื่องสถานะทางการเงินนะครับ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะส่วนตัวมากๆนะครับ คือให้คนเขาเดาอะไรไปก็ให้เขาเดาไปเถอะนะฮะแต่ว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยนะฮะไม่ควรจะแชร์ กับใครทั้งสิ้นนะครับไม่มีประโยชน์เนาะที่จะแชร์สถานะทางการเงินนะฮะนอกจากคุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง เช่นคุณจะต้องไปกู้แบงก์ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่า โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่ควรเป็นเรื่องที่พูดคุยกัน เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง private นะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ได้ เกิดการอิจฉาได้หรือบางทีอาจจะเป็นอันตรายแบบอันตรายเลยนะฮะ บางคนที่คนอื่นรู้ว่าสมมติรวยมากอะไรเงี้ยนะฮะก็อาจจะ ถูกปล้นได้นะฮะถูกจับไปเรียกค่าไถ่ได้ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็เคยมีอดีตอดีตเนี่ยก็เคยมีเรื่องแบบนี้มาแล้วนะครับอันที่สามเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องว่าสูตรสำเร็จของความสำเร็จ สูตรสำเร็จของความสำเร็จก็คือทำแบบ A B C D นี่สิแล้วมันจะได้ของแบบที่เรามีนะครับคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะไม่แชร์ตรงๆแบบนี้ เพราะเหตุผลไม่ใช่อะไรนะ เหตุผลเพราะว่า คนที่ทำพวกนี้สำเร็จอ่ะมันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเขารู้ฮะว่า มันไม่มีหรอกไอ้สูตรสำเร็จอ่ะสิ่งที่เขาทำมาแล้วมัน work เนี่ยนะครับ มันมีแนวโน้มที่จะ work กับเขาแค่คนเดียวด้วยซ้ำนะฮะอาจจะไม่ work กับคนอื่น แล้วถ้าคนอื่นไปทำตามนะครับ แล้วมันไม่ work เนี่ยนะฮะ ก็อาจจะเป็นผลเสียกับเจ้าตัวได้บางทีของพวกนี้มันต้องหาเองอย่างไรก็ดีนะครับ เราสามารถแชร์เรื่องความสำเร็จเนี่ยผ่านกระบวนการ mentoring ได้ คือเราไม่ได้บอกว่าต้องทำแบบนี้นะ แต่เราเล่าให้ฟังว่าเออโอเค สิ่งที่เราทำมาเนี่ยเราได้ เราได้เราได้ปัญญาเราได้ตกผลึกจากเรื่องนั้นนะว่าอะไรบ้าง สมมุตินะบอกว่าเออเราไม่รู้นะว่าเนี้ยมันจะ work กับใครบ้างไหมแต่ว่าเรารู้ว่าการที่จะทำงานร่วมกับคนซื่อสัตย์เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับซึ่ง พูดอย่างเงี้ยมันก็ฟังดูว่ามันน่าจะจริงในทุกกรณีถูกไหมแต่ว่ามันไม่แน่นะครับบางทีถ้าเกิดว่าเขาเอาคำแนะนำเราไปใช้ ทำหาคนซื่อสัตย์จริงแต่ว่าไม่เก่งเลยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ทำงานแต่กับคนแบบเนี้ย ก็อาจจะไม่ success เหมือนกันก็ได้คือมันต้องไปถูก adapt ในสถานการณ์ที่มันต่างกัน อีกเรื่องนึงก็คือเวลามันก็ต่างกันในช่วงเวลานึงนะครับสิ่งที่เราทำมาตอนณเวลานั้นมันอาจจะถูก นะยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่ายกตัวอย่างเราอยู่ในช่วงเวลาที่ดอกเบี้ยต่ำมากๆนะครับวิธีการจัดการเรื่องเงิน ในรูปแบบหนึ่งเช่นการ leverage สูงๆกู้เงินมาเยอะๆเพื่อเสี่ยงกับโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือว่าควรจะทำในสถานการณ์แบบนั้นด้วยซ้ำเนี่ย แต่วิธีการเดียวกันนั้นน่ะไม่ควรทำในสถานการณ์ที่ดอกเบี้ยสูงนะสมมุติแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเนี่ยเอ้ยก็กู้เงินเยอะๆสิอ่ามันจะได้เป็นการ leverage เพิ่มโอกาสให้ตัวเอง อาจจะจริงในเวลานั้นที่เราทำแต่ตอนนี้ไม่จริงแล้วนะครับคำแนะนำแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับข้อต่อมานะครับคือ เขาเรียกว่าเป็น soft spot ของคุณจุดที่เป็นจุดอ่อนแอของคุณนะครับสิ่งที่ไม่ควรแชร์กับสาธารณะในเรื่องนี้เนี่ยเหตุผลเพราะว่า บางทีมันกลับมาเล่นงานตัวคุณเองได้มันเป็นมันมันจะทำให้ศัตรูของคุณเอาเรื่องนี้มาเล่นงานคุณได้นะครับเราอาจจะบอกได้กับบางคนที่เราไว้ใจนะฮะแต่ว่าไม่ใช่กับทุกคนไม่ใช่กับสาธารณะนะครับ อันที่ห้าคือ network ที่เป็น network เรียกว่าเป็น exclusive network ของคุณนะฮะ network ที่ที่คุณคนรู้จักคนที่เป็น สมัครพรรคพวกของเรานะฮะเหตุผลที่ไม่ควรแชร์ทั้งหมดนี่ก็เพราะว่า มันอาจจะมีคนมาขอใช้ด้วย แล้วการปฏิเสธนะฮะมันก็อาจจะทำให้คุณลำบากใจดังนั้นเนี่ยไม่พูดเลยดีกว่านะเฉยๆไว้ดีกว่านะฮะ ข้อที่หกครับ เรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับอันนี้ก็ไม่ควรแชร์ในที่สาธารณะเหมือนกันเพราะว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยมันมีความซับซ้อนมันมีความลึกซึ้งมากๆนะครับ แล้วก็ คนเนี่ยบางทีเอาไปตีความอะไรผิดๆนะฮะแล้วก็ไปสร้าง เอ่อเหมือนกับไปสร้างภาพบางอย่างเกี่ยวกับคุณโดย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 เอาเรื่องนี้ เป็นบรรทัดฐานเพราะว่าจริงๆเนี่ย dynamic ของเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องครอบครัวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคือสิ่งหนึ่งที่ทำในครอบครัวหนึ่งแล้วดูเหมือนถูกอาจจะผิดในครอบครัวหนึ่งก็ได้นะครับข้อที่เจ็ดก็คือว่า ความพยายามในการปรับปรุงตัวของคุณทำให้ เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมมติเรื่องของ จิตวิญญาณหรือเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งซึ่งคุณอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอันนี้ก็ไม่ต้องแชร์กับ Public ตลอดหรือไม่ต้องแชร์ทั้งหมดก็ได้นะฮะจะแชร์บ้างนิดหน่อยให้เป็นวิทยาทานเพราะว่าบางทีเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องที่ ที่พัฒนาการและอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมัน เราไม่จำเป็นจะต้องขอการ approve จากใครอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ควรจะแชร์ในในในเบื้องต้นอยู่แล้ว นอกเสียจากว่าเราต้องการแชร์เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างนะครับ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เช่นอาจจะอยากขายของหรืออะไรเงี้ยนะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างส่วนตัวเช่นกันนะครับ ข้อที่ แปด เป็นเรื่องของ บทเรียน รายละเอียดของความล้มเหลวนะครับเล่าเรื่องความล้มเหลวในอดีตเป็นเรื่องปกติมากใครๆก็เล่ากันเนาะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยนะฮะบางทีไม่ควรเล่านะครับเหตุผลเพราะว่าบางทีเนี่ยรายละเอียดเหล่านั้นเนี่ยนะฮะถ้าเกิดถูกส่งออกไปในสาธารณะทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะ บางทีเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นแผลที่คนกลับมาเล่นงานคุณได้ อย่าลืมว่า เราอาจจะคิดว่าเราไม่มีศัตรูนะฮะแต่บางทีเรามีนะแล้วเราไม่รู้ตัวไอ้พวกนี้ถ้ารู้รายละเอียดเนี่ยก็อันตรายนะครับ อันที่ เก้า คือ move ต่อไปของคุณนะฮะคือสิ่งที่คุณจะทำต่อไปโดยเฉพาะที่เป็นเรื่องใหญ่ๆอันนี้ไม่ควรแชร์เลย เพราะว่า หนึ่งไม่มีประโยชน์นะฮะ แล้วก็สองคือมันเหมือนมันเหมือนกันการเปิดไม้ตายให้คนอื่นดู ซึ่งไม่รู้ทำทำไมไม่ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรแชร์เก็บไพ่ลับอันเนี้ยไว้กับตัวคุณเสมอนะครับ ข้อที่ สิบ คือ plan B plan C อันนี้ก็ไม่ต้องแชร์เหมือนกัน เพราะว่า ส่วนใหญ่ plan B plan C เนี่ยนะครับมันจะสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางหรือว่า จุดอ่อนอะไรบางอย่างของตัวคุณ เพราะว่า ไอ้จุดอ่อนนี่แหละมันเลยเราทำให้เราต้องมี plan B plan C หรือว่าความเสี่ยงบางอย่างนะครับ ซึ่งไม่มีประโยชน์ในการแชร์ให้คนอื่นฟังนะครับไม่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 สร้างอะไรขึ้นมานะฮะเราก็อาจจะทำให้คุณมีจุดให้โจมตีได้มากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ นี่คือ สิบ เรื่องเนาะที่ ไม่ควรแชร์หรืออย่างน้อยไม่ไม่แชร์ทั้งหมดนะฮะเวลาเขาพูดประเด็นพวกนี้มันเป็นเรื่องของระดับของรายละเอียดที่จะแชร์ด้วยบางทีมันเป็นถ้าถ้าแชร์ภาพใหญ่ๆ หัวข้อใหญ่ๆมันคงไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลง detail เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยต้องคิดหนักๆหน่อย ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย